เอาละกับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามมาดามเบิร์นเล่อยู่และนี่ก็ Planet Zoo กับ Welcome to กุยช่ายซูของเราเป็นไง ไปทำมาแล้ว ไปทำ Welcome กุยช่ายซูเชียวนะ คือ ไม่ต้องพูดถึงทางโค้งทางเข้ามัน very good very well มากๆเลย หรือเพื่อนๆจะเถียงก็ได้นะ แต่ว่า ก็สวยอะ <laughs> ดูสิใดๆเอ่ยอ่ะเดี๋ยวพาเข้าไปชม โอ้โห โซน Exhibition ของเรา ดูจะหนาแน่น ผู้คนดูเยอะ เยอะแยะเนาะ แล้วก็มีการแต่งให้ดูเหมือนแบบ มีความเป็นป่าธรรมชาติมากขึ้น แล้วก็สัตว์ของเราไม่มีใครมาเขาเรียกว่าอะไร ประท้วงได้อีกเลยเนาะ เอ๊ะ แต่ว่าทำไมสัตว์ เอ๊ะ น้องงูหายไปไหนหนึ่งตัวนะ งูอนาคอนดา อ่ะ โอเค สร้างมัน ส่วนน้องแมงมุมเนี่ย อ๋อ ฉันรู้แล้วว่าทำไมวันนั้นฉันหาไม่เจอ อย่าบอกน้องว่าน้องตัวเท่านี้ ไม่ใช่ น้องอยู่นี่ น้องอยู่นี่ เห็นเท่านี้จริงๆ ซูมได้เท่านี้ ฉันก็นึกว่าตรงนี้คือน้องเขา แล้วซึ่ง เราเงินไม่ติดลบเลย แล้วก็สวนสัตว์ใหญ่โตมโหฬารได้ขนาดนี้ โอ้ my god ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้จริง แล้วมันเกิดขึ้นได้แล้ว เรารู้สึกว่าตอนนี้สัตว์เราน้อยไปหน่อย และการตกแต่งก็ยัง เขาเรียกว่าอะไรดี ชาวบ้าน ยังไม่ได้เหมาะสมกับการเป็นกุยช่ายซูของเราแบบ เต็มรูปแบบ ทีนี้เรามา อะไรกันดี เรามาเริ่มอีกกรงหนึ่งดีไหม เพราะว่าดูๆไปเนี่ยน้อง กาลาปากอสเนี่ยจะเหลือแค่ตัวลูก ซึ่งรออีกนานมากกว่าเขาจะโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็จะได้ผสมพันธุ์กัน ไม่รู้เราอาจจะไปเผลอขายตัวแม่พันธุ์ไปแล้วเราเพิ่งซื้อกลับมาได้ตัวเดียว ก็คือตัวนี้ แล้วที่เหลือเป็นตัวเด็กตัวน้องหมดเลย และน้องก็ยังทำรายได้ให้เราได้ดีอย่างเช่นเคยเนาะ เงินจากน้องกาลาปากอสได้ดีมากๆ อ่ะ มา ไม่เสียเวลาพอน้ำตรงนี้เริ่มเน่าเสีย เราไม่มีแทงน้ำฝั่งนี้ เรามาทำกรงสัตว์ อีกกรงหนึ่งเพื่อที่บางทีเราอาจจะมีแทงน้ำ โผล่มาก็ได้ เรามาดูกันดีกว่าว่า สัตว์ชนิดต่อไปที่เราจะเลี้ยงเป็นอะไรดี เป็น Habitat เนาะ Habitat เอาจริงอยากเลี้ยงสัตว์ที่มันสามารถอยู่ด้วยกันได้หลายๆคน เช่น พวกนี้ ก็เท่ากับว่าเรายิงปืนนัดเดียว ได้นก100กว่าตัว เลยนะ แต่มีเงิน 5,000 ขอดู market ก่อน เพราะบางทีชอบซื้อไม่ได้ ก็เป็นสัตว์ที่น่าสนใจ เพราะว่าเขาอยู่กับ คนอื่น เอ๊ะ อยู่กับควายไบซันได้แค่ตัวเดียวเหรอ เมื่อกี้เห็นทำไมน้องควายไบซันเขาอยู่กับใครก็ได้ มากหน้าหลายตาไปหมด เขาอยู่กับหมู แล้วหมูป่าตัวนี้อยู่กับ อ้าว แล้วถ้าเอามาอยู่ด้วยกันจะได้ปะวะ แปลกจัง หรือจะลอง ควายไบซันมีไหมอ่ะ ไม่ ฉันจะเอาควายไบซัน อุ๊ย มีหมูเผือกว่าไป โอ้ย แต่เงินไม่พอ เพราะเป็นเงินใบไม้หมดเลย โอเค เกรด3 ลองดู ใหญ่มาก เพราะว่าเรารู้สึกว่าอยากให้น้องหงเราอะอยู่อย่างมีความสุขที่สุด แต่เงินเริ่มลดแล้ว ทำไงดี ปิดก่อนดีไหม ตรงนี้ ลองดูสิ โอเค ไม่เป็นไร ไม่จุบกันก็ไม่เป็นไร ใหญ่จัด ใหญ่ ใหญ่มาก เงินทำพื้นไปหมดแล้ว จะซื้อสัตว์ได้ไหมเนี่ย โอ้โห โค้งยิ่งกว่าตัวหนอน เอาไว้ก่อนละกัน เดี๋ยวมันมีจุดหนึ่งที่ เนี่ย มันมีอันนึงที่ นี่ ทำเป็นอย่างนี้ได้ด้วย เห็นปะ เอ๊ะ มันเป็นกระจกไหมอะ glass มันเป็นกระจกใช่ไหม ไม่ใช่แบบน้องทะลุไปเลยอะไรเงี้ย ให้เวลามันเดินหน่อย เผื่อตังจะปั๊มได้กับเขาบ้าง โอ้ย เหนื่อยละ ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลย ขอเปลี่ยนเป็นกระจกค่ะ ดูดี และดูสวย ช่วยด้วย ฉันหยุดพูดคำนี้ไม่ได้ ช่วยด้วยค่ะ มัน เอ๊ะ มัน เอ๊ะ เอ๊ะ มันแปลกแปลกนะคะ มันแปลกแปลกใช่แล้วไฟฟ้าเข้ามาไม่ถึง อาจจะต้องทำเป็นกรงขึ้นมา เป็นเหมือน Habitat ให้น้องนอนข้างใน แล้วน้องมีหลายตัวด้วยไงประเด็น เจาะเลย ยังไงมีหงส์อ่ะ ก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไร มีหงส์ยังไงก็ต้องมีน้ำเนาะ แต่ประเด็นคือมันจะทำให้สวยได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง เราต้องทำจำลองให้หงส์รู้สึกว่า อยู่ในป่าได้ดีด้วยนะ อ่ะ ขอซื้อก่อนละกันงั้น เฮ้ย ซื้อตัวนี้ก่อนเลย มีตังค์ซื้อไหมเนี่ย ซีดเลยว่ะ 8,800 1 โอเค หงขอ เลดเดียมา อุ้ย กวางเผือกอีกแล้ว แกมันไม่รักฉันเลยอะ แกรักฉันน้อยกว่าที่ฉันรักนี่ อันนี้คือตัวเมียใช่ไหม เรา adopt ไป ขอ adopt ตัวผู้หน่อย ตัวผู้ซื้ออีกแล้วเหรอ ซีดเลยอ่ะ ทำไงดี เป็นอย่างนี้ตลอดเลย อ่ะ ลองเล่นดู เผื่อจะดีขึ้น อย่างน้อยเอาควาย2ตัวนี้ ออกลูกออกหลานไปก่อนละกัน โอ้ย ลงน้ำนะ ลงน้ำ จมไหม อุ้ย น้องว่ายได้ น้องสามารถลงน้ำได้หมดเลย อุ้ย มีความ แต่มันลึกมากนะ ควายก็ว่ายน้ำได้อีก โอเค โอ้ย ฉันจะทำให้พวกเธอ เอง นี่ คนเริ่มเดินมายัง เอ้า ไม่เดินมาหรอ ตัวนี้คือ มิวสวอน ทำไมถึงเขาชื่อว่ามิวสวอน เป็นหงส์ไม่ร้อง หงส์เงียบ เรา ทำอะไรที่ มันไม่จำเป็นก่อนเนาะ อย่างเช่น <laughs> การสร้าง ทางให้น้องออกมา มันอาจจะไม่ได้แบบ จำเป็นขนาดนั้น แต่ว่าอยากทำ จริงๆมันเหมือนเป็น ที่นอนของน้องเลยแหละ ดูดีและดูสวย เดี๋ยวจะทำให้ตรงนี้เป็นที่ ที่น้องแบบสำหรับนอน พักผ่อนสายตาจากผู้คน นิดนึง โอ้โห เหลือ600กว่าบาท อย่าบอกว่าพุ่งชนนะ เจ็บนะ อย่าพุ่งชนนะลูก เจ็บ สิ่งที่อีฉันชอบทำ และอยากจะทำมาตั้งนานแล้ว อุ๊ย ได้แล้ว มาเลย อ่ะ วางไรคู่ไปก่อน เดี๋ยวสักวันก็ต้องมีแหละ ไม่ได้จะต่อยกันใช่ไหม อุ๊ย หง โอ้ย เดินแบบต้วมต้วมเตี้ยมเตี้ยมปากกำเปี้ยมปากกำแป้มาก เฮ้ย ไม่ได้ตีกันใช่ไหม มันน่ารักไปปะวะ <laughs> มันเหมือนจะน่ารักไปอ่ะ ไม่มัก ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละคิดว่า นี่คืออะไรอะ Water Jet Lock โอ้ยมีอึ น้องเขาอึแล้วค่ะ คุณพี่ คุณพี่มารับน้องหน่อยเร็ว เอ้า โอ้ย มันต้องใช้กี่บาทเนี่ย ในการเคลื่อนย้ายเนี่ย เดินได้ทั่วเลย แต่ถ้าเหยียบไปอาจจะมีแตกได้ นี่น้องเข้ามานอน เข้ามาแอบ มีความเป็นส่วนตัว น่ารักนะ อุ้ย ประตูมีอะลูก โอ้ย โอเค ไม่เป็นไร แล้วแต่หนู เออโอ้ อุ้ย ถ้าขึ้นมาตรงนี้มันแตกได้นะ ไม้อะ บอกว่าก็รู้อยู่ ชอบปะ แลกมา แต่ห่วงใย เธอชอบคอยดูแล ฉันเองประมาณว่าใช่ ไม่อยาก ก็ชอบอะไรก็ใช่ โอเค กวางนี่เอาใจยากนะ ไหนขอดูซิว่าน้องกวางมี คุณแม่พันธุ์ มาหรือยัง แม่หรือพ่อนะ ซื้อไม่ได้สักอย่าง กวางที่มีเหมือนจะเป็น ตัวเมีย ขอตัวผู้ ตัวผู้ โอ้ย ฉันจะหาผู้ชายที่ไหนมาสมพันธุ์กับเธอดี มันไม่มีให้นะเซ่ ฉันจะเอาตัวผู้ที่ไหนมาผสมพันธุ์ให้เธอ เป็นคำถามที่ล่อแหลมมาก ความหงอะเนาะ ก็ต้องมีอะไรที่ดู น่ารัก สวยงาม เช่นดอกไม้ที่ขึ้นกับก้อนหิน มันขึ้นได้ยังไงอะ ไม่ได้ มันไม่สมจริง อุ๊ย ดอกไม้น่ารักมาก บอกเลย น่ารักมาก ฉันจะประดับวางให้ทั่ว กู้เงินเลยดีไหม เงินมันขึ้นลำบากอะ โอเค ดูได้เลย ฟินฟิน โอเค ตรงนี้จะมีน้องทั้งหมด4ตัวนะคะ ตัวแรกจะเป็นวัวนะ ตัวที่2จะเป็นอะไรดี โอเค มาต่อกันเมื่อกี้เหมือนแฮงก์แล้ว เริ่ม error แล้วเริ่ม ไม่สามารถเปลี่ยนบอร์ดได้ เลยเข้าใหม่ เวลาตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าแล้ว แล้วค่อนข้างจะ <laughs> ล้าแล้วอ่ะ โอ้ แป๊บนึงนะ เหมือนเขาอยู่ได้กับสัตว์อีกตัวหนึ่ง ซึ่งตัวนั้นก็คือ หมูป่าไง เหลืออะไรอ่ะ หมูป่านี่ก็ออกลูกออกหลานแบบ มหึมามหาเศรษฐีเหมือนกันนะ โอเค อุ๊ย โอ้ย หมูเผือก วันนี้ฉันอยากกินหมูต้มเผือก ทำไม ทำไม เพศผู้ต้องใช้แต่เงินใบไม้ว่ะ แล้วก็เลยมีตัวเดียวด้วยประเด็น รีเฟรชอีกรอบจะหายไหมเนี่ย ตัวผู้ฉัน เจมส์ มา ฉันชื่อเจมมาส เจมมามา <laughs> ถ้าชื่อเจมส์เมียเขาก็น่าจะชื่อ เอลซ่า ไป จัดไป ไม่ดู status หรอก ดูแค่ว่าเราเข้ากันได้แค่ไหน อย่างที่บอก ความรักมันเป็นเรื่องของชื่ออยู่แล้ว มันไม่ใช่เรื่องของการที่แบบเข้ากันได้หรือเข้ากันไม่ได้ยังไงก็ต้องเข้า เฮ้ ทำไมเราดูเป็นคนลามก เนาะ ไม่น่าจะทันแล้ว เอ้า ยังไม่มีให้กดหมูป่าเหรอ อุ้ย หมูป่า ใช่ปะ ไม่ใช่ นี่เป็นกวาง เฮ้ย แล้วกวางมีเพื่อนมา นะ อ๋อ ลูกวัว ตกใจหมด <laughs> นึกว่า เอ้า กวางมีลูกได้ยังไง ขนาดงูเป็นผู้ชายยังคลอดลูกได้เลย <laughs> อย่างนี้หรอ โอ้ อ่ะ หมูป่ามาแล้ว โอเค เป็นอะไรที่ครบมาก กรงนี้คือดูทีเดียว ยิงปืนนัดเดียวได้นกนกนกเลย เพราะฉันมีตังค์ฉันก็ไม่ทำหรอกนะกรง ฉันก็จะไปเล่นนู่นเล่นนี่ของฉัน ถ้าจะอันนี้จะใหญ่ไปไหม ในแถบแอฟริกาที่เป็นทะเลทรายเนี่ยมันเป็นโคลนได้ยาก โอ้โห โอ้ย หมูป่าตาแดง เอาจริงว่าน่ากลัว โอ้ ตาแดง ที่เขาบอกหมูป่าแบบเป็นหมูบ้า นี่มันชอบเห็นปะ น้องชอบ น้องเดินมาหาแบบตรงนี้ก่อนเลย ประเด็นคือพวกแกไม่คุยกันอะว่าแกชอบต้นไม้ต้นไหน แล้วพอฉันทำไปก็มีบางตัวชอบบางตัวไม่ชอบ เริ่มบ่นแล้วนะ เสียเวลาไงประเด็น ไม่เป็นไรหรอก รัก เพราะคำว่ารักฉันก็ทำได้หมด เพราะว่ารักเขา เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วทุกคนง่วงไหม ก็ง่วง แต่อยากเล่นเกมให้เสร็จ ปวดหลังก็ปวดหลัง แต่นานๆจะได้เล่นที อาทิตย์ละครั้ง แต่ครั้งละหลายวันอยู่ ก็พอได้แหละ มั้ง เจอก้อนหินที่สวยกว่าละ โอ้โห เงินเป็น 6,000 แล้วอะ มันทำยังไงดี มันทำยังไงดี เรามีตังค์ไม่สิ้นสุดเลย นาสเป็นยาสวัสดีใช่ปะ มีเธอคนเดียวใช่ไหมที่ยังแห้งแล้ง ได้ เดี๋ยวฉันจัดการให้ เธอไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องเป็นห่วงเลย เดี๋ยวจัดการให้ ยังไงเธอก็ต้องได้ผสมพันธุ์ เชื่อฉันสิ ไหนดูซิ เดินขึ้นมาตรงนี้กันได้ไหม ตัวเนี้ยเดินได้ไหม โอ้โห เอ๊ะ เหมือนจะไม่ได้ ติดอะไรตรงไหนหรือเปล่าคะ ขึ้นได้ไหม ดูซิ ได้ รออะไรอ่ะ ขึ้นไปเลย นี่ไง ขึ้นโชว์ นอ อุ้ย นาสเป็นยาสปดีสปดา วิวสวย วิ วิ อุ้ย มืออื้อ มืออื้อสวยจัง มืออื้อสูงเกิน ดูดูดู ดูเขา อยากทำอะไรก็ทำ ฉันว่าอะไรพวกเธอไม่ได้อยู่แล้ว ดอกไม้ซะหน่อย ประดับประดา มันจะมีส่วนสองฝั่งเนาะ ฝั่งร้อนกับฝั่งเย็น <laughs> ความเข้ากันได้ แล้วเข้ากันได้เฉย เดี๋ยวฉันหาคู่ให้เธอก่อน <laughs> ตัวผู้ อุ๊ย มาแล้ว ในที่สุด โอ้ ในที่สุดฉันก็มีตัวผู้ให้กับ แล้วก็เป็นตัวเดียวด้วยนะ เป็นตัวเดียว โอ้ ในที่สุดเยน้องกวางของฉันก็จะได้ผสมพันธุ์แล้ว ตื่นเต้นจัง คนเดินมาฝั่งนี้ด้วย แจ๋ว แต่ว่าเนี่ย กลายเป็นว่าที่ของหงก็จะ ไม่ได้แบบ เยอะมากอย่างที่ควรเนาะ น้องหงอยากได้ พืชใต้น้ำอ่ะ เขาอยากได้ไอ้ตัวนี้ด้วย น้ำพุปลอม ได้สิ เข้ากันไม่เข้ากันไม่รู้ ไม่รู้จริงๆนะ มีแต่แบบ ทำเถอะ ไม่ชอบเดี๋ยวก็คงนอยๆเองอะ กลายเป็นชอบทุกอันเลยแฮะ อันนี้เขาไม่ชอบอ่ะ เฮ้ย ฉันทำมาให้พวกแกเลยนะ แกดันไม่ชอบดอกไม้ที่ฉันให้โถเอ้ย ยังค่อยๆแต่งไปเพราะว่า กรงใหญ่มาก ไม่ขาดทุนและ บอกแค่นี้แหละ ออกลูกออกหลานมาขนาดนี้ เอาอะไรมาขาดทุน ทำทางลงให้มีใครได้ลง กันบ้างไหม โอ้ เลิศ อาหารขอ ตรงนี้อีกเนาะ กรงสัตว์เยอะขนาดนี้ มีแค่ กระจ้อยด้อยได้ยังไง เล่นเดเซิร์ต มันก็เลยไม่ค่อยมีความแบบ ไม่ค่อยมีความเปียกให้เท่าไหร่ โอ้ย เต็มที่ก็ประมาณนั้นแหละ ตรงนี้เป็นของ หมู หมูป่าน่าจะชอบโซนนี้ เดี๋ยวทำเป็นแบบ ที่เราถนัดให้นะ พูดพร้อมกันว่า ดูดีและดูสวย ใช่ไหม น้องเห็นไหม น้องน่าจะชอบ เนี่ยทำให้ดินตรงนี้มันเปียกได้ไหม <laughs> อยากรู้ เฮ้ย เกิดจากอะไร อ๋อ สัตว์บาดเจ็บ ว้าย ฉันไม่เห็นเลยอ่ะ Underprice ใช่ไหม ใช่ ฉันคิดว่าสวนสัตว์ฉัน ถูกไปหน่อย ตอนนี้มีสัตว์หลายตัวแล้ว เพิ่มเป็น10บาทได้ เด็กเข้าที่6บาท 6เหรียญแล้วกัน อ่ะ คิดว่าโซนนี้น่าจะมีของกินหน่อย เพราะว่า เดินไกลมากๆ อาหารและน้ำและขนม จะมีให้ท่านผู้ชมได้ ณ บัดนี้ โอเค ไม่เป็นไร อุ๊ย เงินหมดแล้ว ได้สัก3ล้านแหละ เอ้ย ได้สัก5ล้าน Information ดีไหม 2,000 เงินขึ้นขึ้นลงลง เอ้า ทำไมเปิดติดล่ะ ไฟถึงเหรอ <laughs> ไฟถึงแค่หลังเดียว คนอย่ามาออตรงนี้ได้ไหมครับ เดินมาหน่อยก็จะพบกับน้องหมูป่าเหมือนกัน <laughs> โอ้โห ตอนนี้สัตว์ดูสิ น้องว่ายตามกันต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมแล้ว มันเป็นภาพที่น่ารักมาก อุ๊ย อุ๊ย ดูมีความสุข <laughs> โอเค กรงที่2ของเรากับสัตว์อีก4ตัวก็ประมาณนี้ละกัน เดี๋ยวระหว่างที่ <laughs> ไม่ได้อัดไปแอบทำอีกทีนึงเนาะ เพราะว่าขี้เกียจตัดต่อ <laughs> แต่อยากเล่นอยากทำให้ทุกคนเห็น ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็ ฝากรับชมรับฟัง EP หน้าต่อไปว่าเราจะทำกรงสัตว์กรงไหนอีกค่อนข้างจะสนุกสนานมากๆ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปทำให้มันดูเหมือนแบบเราดูของฝรั่งอ่ะ เขาทำดีอ่ะ เขาทำดูเป็นอะไรที่แบบสวนสัตว์มากๆ เรานี่ออกแนวขี้เกียจนิดนึง แต่เราจะลองทำตามดูว่าจะสวยขนาดนั้นไหมเนาะ ยังไงขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เย้ ดูหมูก่อน ดูหมูก่อน น้อย ฉันชอบถ่ายมาซูมให้เห็นตูดหมูตลอด อุ้ย แต่ลูกเขาน่ารักเนาะ ไอ้เด็กมันก็วิ่งตามดูจิ มามี มามี เอี๊ยะ โอ้โห ตัวเล็กมาก แต่ว่ายน้ำเก่ง ไปละ บ๊ายบาย